โฮมแพงเกี่ยวข้าวที่นาลานกราบ ก่อนที่พายุโซนร้อนโนอึลจะเข้ามาในระหว่างวันที่ 18-20 กันยายน 2563 ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือน
โอ้นี่ลูกชาวนาแท้นี่
ชาวบ้านราชได้มีการร่วมแรงร่วมใจกันเกี่ยวข้าว พันธุ์ข้าวดอกาฬสินธุ์ที่นาลานกราบอย่างต่อเนื่องค่ะ
อยากจะหา รักจริงจากใครสักคน รักบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่เห็นแก่ตนแต่เพียงสองเรา รักเพื่อสละ ช่วยเหลือจุนเจือแบ่งเบา รักให้ไม่หวังจะเอา รักเราเพื่อชนทั้งโลก อยากจะเห็น รักจริงที่ยิ่งกว่ารัก รักเอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งนักคือรักอุดมการณ์เพื่อประชา รักแสนประเสริฐเลิศล้นทุกคนบูชา รักใช่ความใครตัณหา รักพาพ้นห่วงบ่วงมาร รักจริง มีไหมดังที่เอ่ยใครหนอจะเฉลยเผยใจศรัทธากล้าหาญ รักรวมฟันฝ่าไม่หวั่นปัญหายิ้มชื่นเบิกบานรักเกื้อกว้างใหญ่ไพศาลรักงานเทิดธรรมสูงส่ง จะมีใคร รักจริงร่วมเป็นเพื่อนตายรักเคียงข้างสู้ภัยร้ายถึงแม้เหนื่อยกายแต่ใจมั่นคง รักเพื่อเป็นผู้ รับใช้ด้วยใจซื่อตรง คือความรักแห่งเผ่าพง ยืนยงความดีคู่ฟ้า
เจริญธรรมสำนึกดีนะคะญาติพี่น้อง ในบ่ายของวันอังคารนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายสองเป็นต้นมา พี่น้องชาวบ้านราชเราก็ได้มา โฮมแหง เกี่ยวข้าวที่นาลันกราบค่ะ ในวันนี้เป็นวันที่มหัศจรรย์มากเพราะว่ามีทั้งท่านสมณะท่านสิกขมาศมาเป็นจำนวนมากเลยท่านสิกขมาศมานานหรือยังคะท่าน
มาไม่นานหรอกค่ะ มา มาดูงานก่อนค่ะ
มาดูงานก่อน
เกี่ยวยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
<laughs> ค่ะ มาให้กำลังใจ
มาช่ วยขน
ค่ะเอามาช่วยขนนะคะ วันนี้มีท่านสมณะหลายรูปแล้วก็ท่านสิกขมาศหลายรูปค่ะ แล้วก็ญาติพี่น้องเรานะคะ ท้องนาในช่วงเวลานี้ก็ยังมีน้ำขังนะคะ
เกี่ยวไม่เป็นทำอะไรล่ะขนเนาะ
<laughs> หลวงพ่อช่วยขนข้าว หลวงพ่อมานานหรือยังคะท่าน
เพิ่งมา
อ๋อหลวงพ่อเพิ่งมาเหมือนกันนะคะ
เพิ่งมาเหมือนกัน
ค่ะ
มาก่อนชิคมาลินฟ้าหน่อยเดียว
อ๋อค่ะ
จริง
<laughs> หลวงพ่อด่วนดีหลวงพ่อฟ้าไทย ท่านสมณะแสนดินท่านสมณะ หินจริงนะคะ น่าท่านสมณะฟ้าไทยกำลังหอบข้าวมาค่ะ
ควาย
<laughs>
แอกให้ถ่ายรูปก่อนนะ
เห็นหน้าหน่อยเห็นหน้าหน่อย
นานี้แลดูมีแต่สีกรักนะคะ ที่เดินอยู่ไกลๆคือท่านสมณะแสนดินค่ะ <laughs> เก็บภาพประวัติศาสตร์ไป ท่านบอกว่าท่านต้องการข้าวพันธุ์ที่มันเดินไปหารถได้ นี่ไงคะท่านข้าวพันธุ์นี้ค่ะเดินได้ค่ะอยู่บนไหล่ของท่านสมณะ เป็นไงคะพี่นุ มานานหรือยังคะ
มาตั้งแต่เมื่อวาน
เป็นไงบ้างช่วยเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยเมื่อวานนี้วันจันทร์
ค่ะ วันจันทร์นะคะเย็นมาตอนบ่ายก็เห็นว่าเราก็จะมาเก็บภาพอินเสิร์ตทำข่าวแต่เนี้ยมาตอนเที่ยงก็โหแดดเปรี้ยงมาก
ค่ะ แดดเปรี้ยงๆมีผู้ยุยาวกำลังช่วยกันเกี่ยว
ใช่ก็โหเห็นว่าโอ้ เขาเป็นคนที่คนโบราณอะทำอะไรก็เหมือนโบราณนั่นแหละแต่ผลผลิตไม่เสียหายเลยนะ
ใช่ ค่ะ
เก็บเกี่ยวเรียบร้อยเกี่ยวเสร็จมัดเรียบร้อยวางสวยมากวางแบบ
ค่ะ
คือถ้าฝนตกนี้ไม่สามารถทำข้าวจะไม่เสียหายเลยจะไม่งอกค่ะจะวางบนตอซังนี้แหละค่ะ
อ๋อข้าวไม่เสียหาย โอ้อย่างเช่นเมื่อคืนนี้ก็ตั้งแต่ตี 2มาก็ฝนตก
ใช่ค่ะ
แต่ก็ข้าวไม่เสียหายเนาะ
ใช่ค่ะเขาจะวางแบบโบราณค่ะ
วันนี้ โอ้เดี๋ยวพี่นุ
ใช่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 
ดูภาพประวัติศาสตร์
ใช่
ท่านสิกขมาศ <laughs> แล้วก็มี ท่านสมณะสื่อเก็บภาพ <laughs> เป็นความอบอุ่นของท้องนาลานกราบนะคะ <laughs> ดิฉันเนี่ยว่าจะมาช่วยเกี่ยวนะคะแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเก็บภาพที่น่าประทับใจให้พี่น้องได้เห็นนะคะ ว่านาพวกเรามีความผาสุกมีความสุขกันนะคะด้วยน้ำใจที่มาช่วยเหลือกันทั้ง
แล้วก็
ท่านนักบวชแล้วก็
ที่ประทับใจยิ่งกว่านั้นคือวันนี้ค่ะ
ญาติโยมอ่ะช่วยเล่าต่อพี่
นิสิตวดบและชาวชุมชนมาตอนแดดๆเลยนะ
อ๋อ
แดดตอนประมาณบ่ายโมงโอ้เราว่าเรามาก่อนแล้วยังมีคนที่มาเกี่ยวตากแดดเอ้ยใจเขาทำด้วยอะไร แต่ไม่ได้ถามความรู้สึกเขานะ ใจเขาทำด้วยอะไรนะ แบบว่าสิกขมาศประกาศเลยค่ะมาเลยอ่ะมาด้วยใจศรัทธาหรืออะไรเรายังไม่ทราบเราไม่ทราบความรู้สึกแต่เกี่ยวตากแดดโอ้แบบแดดร้อนมาก
เห็นวันนี้นะช่วงเวลาประมาณบ่ายกว่าๆก็ท่านสิกขมาศเป็นหญิง ที่เป็นท่านผู้นำทำนาก็บอกว่ามีญาติพี่น้องเรามาช่วยเกี่ยวกันแล้ว
ใช่
ค่ะ
โอ้โหแบบมาใจเต็มร้อยจริง ๆ แบบไม่กลัวแดดเลยอ่ะ
ก็สายเลือดของชาวนา
ใช่
เนาะในวันนี้อาปากก็เตรียมเคียวมาแล้วนะจะมาช่วยเกี่ยว เดี๋ยวจะตกประวัติศาสตร์กับเขาเราต้องมาช่วยกันช่วยโฮมแฮงกันเนาะเพราะว่าเห็นบอกว่าฝนจะตก เราต้องรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ
เราต้องรีบเก็บเกี่ยวแบบข้าวเป็นข้าวที่สวยมากเป็นข้าวดอกาฬสินธุ์นะคะ
ใช่
สวยงามมากแบบข้าวเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวยิ่งกว่าอะไรข้าวเป็นทรัพย์เป็นทรัพย์อย่างยิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวเราคุยกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาเกี่ยวกันดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
มัวแต่คุยกันเดี๋ยวจะไม่ได้ทำงานกับเขาหลวงพ่อแวะเพราะว่ามีอา <laughs> หลบ <laughs> อาสุดซึ้งกำลังแบกข้าวนะคะ เดี๋ยวอาปากก็จะเดินตามอาสุดซึ้งไปเลยก็แล้วกัน จะไปดูบรรยากาศตรงรถนะคะ เพราะว่ามีท่านสมณะหินจริงนำรถมาจอดเทียบรอเอาขนข้าวไปนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเรารวงงามจริง ๆเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะรวงงามมากเลยนะคะ งามทุกต้นข้าวไร้สารพิษ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดดัก <laughs> จุดดักรอข้าว รถได้รับความอนุเคราะห์จากสขจนำโดยท่านสมณะหินจริงนำรถมารอรับนะคะเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมคะ <laughs> เจริญธรรมค่ะ โอ้วางข้าวเป็นระเบียบมากเลยหลวงพ่อคะหลวงพ่อมาช่วยตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าวันนี้คะ
ใช่เมื่อวานนี้
เป็นไงบ้างคะท่าน
เมื่อวานก็เลยเอารถมาไม่พออดที่จะช่วยเขาไม่ได้ ก็เลยแบบว่ามันไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมชุด มือนี่ลายแดงหมดเลยเพิ่งเอายาเขียวทาหายนะ
มันคันคาย
ก็เลยวันนี้เลยไม่กล้าเพราะไม่ได้เอาเสื้อมา
อ๋อหลวงพ่อแพ้ใบข้าวเหรอคะ
มันต้องมาใส่เสื้อมันคันคายมันแพ้เป็นตุ่มแดงไปหมด
ค่ะ ก็เลยบริการรถความสะดวก
บริการรถความสะดวก
<laughs> ค่ะ
วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปลุยเขา
ค่ะ ก็โอ้ยแค่นี้รถก็
พอดีก็ มารอขับแต่รถนะวันนี้
สุด ยอดเลยนะคะท่าน
แต่ว่าพี่น้องเราก็มาเยอะดีนะช่วยกัน
ค่ะ
อีกไม่กี่วันก็น่าจะไม่รู้จะเสร็จทันก่อนพายุมาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เราต้องช่วยกันเกี่ยวก่อนพายุมาค่ะนี่ค่ะ
ใช่
ท่านเจ้าของนา <laughs> ท่านสิกมาศขออนุญาตแทรกนิดนึงค่ะ
คะ
ช่วยเล่าบรรยากาศการเกี่ยวข้าว
ค่ะ
เพราะว่าเคยมาเยี่ยมท่านตอนบรรยากาศไล่นก <laughs> ทีนี้แวะมาตอนเกี่ยวข้าวเป็นไงบ้างคะท่าน
อ๋อ ตอนแรกคิดว่าจะเกี่ยววันที่17ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เขาบอกว่าพายุใหญ่มันจะมาเกี่ยวก่อนได้ไหม
ค่ะ
พอเกี่ยวก่อนได้ไหมนี่มันก็ตอนแรกวันที่17เนี่ยก็จะเป็นบวรไง
ค่ะ
แต่นี้พอ ถ้าเกี่ยวก่อนได้กระชับเวลาได้แต่ต้องขอแรงชาวชุมชน พอดีชาวชุมชนก็มาช่วยกัน
ค่ะเห็นว่ามาตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
เริ่มมาวันไหนคะ
โยมผู้เฒ่าเกี่ยวได้3วันค่ะวันนี้แหละผู้เฒ่าเนี่ยค่อยๆทยอยเกี่ยวตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะไปหา ชาวนามาสัก4คนเนี่ยนะก็จะไม่ค่อยๆทยอยเกี่ยวไปนี่นะแต่นี่ก็ว่าเอาทางนี้ทาง พระคุณท่านจากบุญก็ว่าฝนมันจะมาเยอะ ถ้าฝนมาเยอะก็เกี่ยวลงก่อนได้ก่อนวันบอลได้แต่ว่าจะต้องชาวชุมชนมาช่วยกัน
ค่ะ
แต่นี่ก็พอดีก็เอาชาวชุมชนมาช่วยกันก็เลย ท่านสมณะก็มาช่วยแบกมาช่วยเด็กก็มาช่วยกันนะผู้ใหญ่ก็มาช่วย
ก็คือต้อง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นี่คงเด็กคงจะเลิกฐานงานไปแล้วก็คงเหลือแต่ผู้ใหญ่นะคะ
คืออันนี้จริงยังไม่กล้าเกี่ยวนะฮะพอบันเตผาแก้วพูดว่าเนี่ยมันน่าจะกระชับมาได้ไหมสิกมาศก็มาที่แปลงแล้วก็ไปตามชาวบ้านเขามาดู
ค่ะ
ก่อนที่จะบอกว่าได้เนี่ยนะไปตามชาวบ้านเขามาเดินดูบอกได้ไหมได้ไหมเพราะว่าเราไม่ค่อยสันทัดในข้าวสดไงเราอยู่ภาคกลางเกี่ยวแต่ข้าวแห้งใช่ไหม ตอนนี้ข้าวสดตอนนี้ชาวบ้านนั้นมาบอกเกี่ยวได้เกี่ยวได้
<laughs> เกี่ยวได้ก็เลยเริ่มเลยนะคะ
เกี่ยวได้ก็กลับไปบอก
ค่ะ
กลับไปบอกพันเตว่าพันเตเกี่ยวได้
ค่ะ
คือเราไม่ชำนาญใช่ไหมคือเรารู้แต่ว่าถ้าข้าวเม็ดมันไม่เหลืองนู้นเนี่ยกลัวมันจะเป็นเขาเรียกว่าข้าวท้องปลาซิวเม็ดมันขาวมันจะไม่ดีเรากลัวแบบนั้นไง
ค่ะ
แต่นี้เขาก็มาบอกว่าไอ้ที่มันไม่เหลืองนี่เพราะว่ามันน้ำมันไม่ขาดถ้าน้ำขาดแล้วเขาก็จะไม่เหลืองแต่ว่าเขาบอกว่าข้าวนี่ข้าวเต็มแหละ
ยังไงก็ได้ผลผลิตแน่นอนนะคะ
ก็คิดว่าคงจะเป็นไปได้อยู่คงจะเป็นไปได้อยู่มันก็สูญเสียบ้างสำหรับน้ำมาแล้วก็ท่วม รวงมันจมน้ำนี่สูญเสียบ้างค่ะ สูญเสียบ้าง
แต่ก็น้อยนะคะก็ดิฉันประทับใจค่ะอยู่ที่ทุ่งนาแบบอู้นี่ขนาดมาล่าแล้วนะคะดิฉันสอนเด็กเสร็จแล้วค่อยมาคนก็ยังเยอะอยู่นะคะรวมทั้งท่านสามท่านสิกขมาศ แดดจัดมากวันนี้ <laughs> จัดไม่จัดต้องมาดูแก้มพี่หลอดเนี่ยค่ะพี่หลอดมาตอนแต่กี่โมงแดงมากเลย
บ่ายสามค่ะ
โอ้มาตอนบ่ายสาม
แล้วก็ลงไปเกี่ยวได้สักพักหนึ่งเพราะว่ามันเป็นน้ำ
ค่ะ
แล้วทีนี้บูทมันก็จมมันก็เลยยกขาลำบากเพราะว่าน้ำหนักตัวเรา
<laughs> ก็เลย
ก็ได้สักพักหนึ่งได้แถบหนึ่งอยู่ค่ะ ก็เลย
ขึ้นมา
พอสมควร
โอ้เป็นชั่วโมงนะพี่ถ้าพี่มาบ่ายสามนี่ดิฉันมาบ่ายสี่กว่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เยอะดูสิดูแก้มสิคะที่ท่านผู้ชมคะดูแก้มนี่แดงหมดเลย ค่ะ โอ้ค่ะ ภาพน่าประทับใจนะคะ <laughs> เหมือนนางงามเลยค่ะท่านสิกขมาศ <laughs> เสียดายมืดนะคะ <laughs> เสียดายมืดท่านสิกขมาศรินฟ้า <laughs> <laughs> หลวงพ่อ <laughs> ร้อนมากเลยใช่ไหมคะไหนคะสิกมาศบอกสิกมาศแก้มแดงแดงมากไหมคะโอ้แดงค่ะ <laughs> เพราะว่าวันนี้แดดจัดมาก
คนเป็นสาวก็อย่างนี้แหละ
<laughs> ค่ะ อาขนอยู่คนเดียวหรือเปล่าคะตอนมาถึงรถเนี่ย ทำหน้าที่นี้อยู่คนเดียวเลยนะคะ
มาช่วยท่านเมื่อวานท่านก็เลยให้ทำ
อ๋อแสดงว่ามีฝีมือในการเรียง
ไม่ค่ะตัวสูงค่ะเมื่อวานท่านให้เรียง
อ๋อคนตัวสูงก็เลยมีหน้าที่ประจำทำอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ดีจังเลยค่ะเพราะว่าเป็นงานของผู้ชำนาญการ <laughs> เป็นงานชำนาญการ
แต่จริงเราไม่รู้เรื่องหรอกจ้ะเขาส่งมาทางนี้เราก็เก็บจ้ะ แล้วคน
ก็เหมือนหลอดไป เกี่ยวข้าวเมื่อกี้ เกี่ยวไม่เป็น
เกี่ยวไม่เป็นแต่มาด้วยใจ
มาเกี่ยวแบบดึงดึงอย่างนี้เลย
ประทับใจนะคือพอประกาศก็มีคนมาแดด พระอาทิตย์ไม่ปราณีเราเลยนะคะวันนี้ <laughs> แต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อนะคนเกี่ยวเกี่ยวไปคนมัดมัดไปคนแบกแบกไปคือมีการไม่มีการบอกกันว่าคุณทำหน้าที่นี้นะคุณทำหน้าที่นี้นะแต่ว่า อะไรล่ะใครถนัดอะไรก็ทำตามเหมาะตามควรก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจนะคะไม่ได้นึกว่าจะมามากขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มาเยอะค่ะนี่ขนาดที่ฉันมาตอนท้ายแล้วนี่เนี่ย <laughs>
ใช่ค่ะ บางคนมาตั้งแต่กี่โมงนะบ่ายสอง
บ่ายกว่าๆเห็นท่านบอกแล้ว
ยังไม่ถึงบ่ายสองเลยคุณเต
เหรอคะ
มานั่งรอแล้ว
มากันเรียกว่าคือ
ก่อนบ่าย
ก็ยังมีความรู้สึกเอ๊ะเนี่ยจะมีคนมาหรือเปล่าเนาะคือมันนึกถึงว่าทำไมอยากให้เกี่ยววันนี้นะคะเพราะว่า ถ้าพายุมานะคะมันจะมา19เกี่ยววันเดียวไม่เสร็จหรอกแล้วเผื่ออีกใช่ไหมคะสมมติว่าเกี่ยวไม่เสร็จเนี่ยโอ้ต้องลุยน้ำเกี่ยวก็เลยคิดว่าเนี่ยเสนอเจ้าของ พื้นที่มาเกี่ยววันนี้น่าจะดีนะนี่ <laughs> ก็เลยได้เกี่ยววันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ดีค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะปีนี้ของปีที่แล้วโอ้น้ำแบบสูงมาก
ใช่
นะคะ แต่ปีนี้คือมันให้เราได้กินอ่ะ
หลวงพ่อคะหลวงพ่อมาช่วยตั้งแต่กี่โมงคะ
มาช่วยตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง
ตอนที่ท่านมามีประมาณกี่คนคะ
มีชาวนามัน6 คนเกี่ยวข้าว
แล้วทีนี้มาเพิ่มเติมเป็นจำนวนมากตอนประมาณกี่โมงคะ
มันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็ไม่ได้ดูเวลาเพราะว่าที่นาไม่มีนาฬิกา
ตอนนี้4 โมงกว่านะคะ กราบขอบพระคุณค่ะหลวงพ่อมา ตั้งแต่ แดดจัดจนขณะนี้ก็ยังจัดอยู่นะคะแดดบ่ายสี่วันนี้แดดจัดมากๆมาขับพิษค่ะ
มาทำสปาหรือเปล่า ขับสปาอันนั้นอบสมุนไพร
พี่ติ๋วบอกพี่ติ๋วมาตั้งแต่เมื่อวานพี่ติ๋วมา
บ่ายโมงวันนี้
อ๋อวันนี้มาบ่ายโมง ตอนบ่ายโมงแดดเป็นไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็แดดร้อนมันก็ร้อนไปเรื่อยๆนะมันไม่ได้ มันสว่างยิ่งสว่างไปเรื่อย
เหรอ ไม่กลัวแดด
แต่ก็ร้อนมาก
ร้อนมากจริงๆค่ะวันนี้
ยินดีอยู่แล้วค่ะเวลามีงานลงแขกถ้ามีเวลาก็จะมามีโอกาสก็มา มีความยินดี แล้วก็นัดบอกว่าบ่ายโมงก็มาตามเวลาค่ะไม่ เวลาสำคัญส่วนมากตัวเองจะตรงเวลาค่ะ
อุ้ยดีมากเลยค่ะ ดีมากเลยเพราะว่าได้เหงื่อออก แล้วก็ได้ร่วมบรรยากาศนะคะ มี ร่วมแรงร่วมใจทำมันมีพลังอะนะ แล้วก็ได้เหยียบโคลนเหยียบต้ม หลายอย่างค่ะ ช่วยกัน ช่วยกัน
สิกมาศ รู้จักคำว่าเหนื่อยป่ะสิกมาศ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงตื่นมานะเนี่ย
พรุ่งนี้มีธรรมะด้วยนะ พรุ่งนี้ธรรมะเช้าจะไม่มีแรงตื่นเทศ ท่านคะเท่าที่แบก เม็ดข้าวเป็นยังไงคะท่าน
มีน้ำหนักดีนะเนี่ย
นะคะ
น้ำหนักดี คือมันไม่ใช่เบามากนะมันมีน้ำหนักเลยล่ะ ได้
มีน้ำมาเสิร์ฟค่ะน้ำซับบ้านราชค่ะ
จะเดินไปกินก็เสียเวลา เอามาอยู่ที่รถเลยแหละ
ค่ะค่ะ
นะ
แก้วไปหาแก้วไปหาได้
มันขวดหรือว่าอะไร
นี่ดีกว่าค่ะเอามากันนี้นะ ขวดหลอดเอามาไว้ล้างแก้วให้คนดีกว่า
บริการน้ำถึงคันแทนาเด้อ ร้องอีกร้องอีกเรียกลูกค้า
เดี๋ยวนะ เอาน้ำซับมานะคะ
น้ำดื่มบ้านราชกินแล้วสดชื่น
สังคมผู้ปฏิบัติธรรมศีลเคร่งแต่ไม่จำเป็นต้องเครียดค่ะ ในจิตใจของทุกคนมีสาราณียธรรม6มีความรักระลึกถึงกันอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นวันนี้ที่มีทั้งนักบวชและญาติธรรมมาช่วยกันเกี่ยวข้าวก่อนที่พายุโนอึลจะมาถึงแม้ทำงานหนักแต่ก็มีความเบิกบานอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ยโส
ยโสธรดัง อุบลไม่ดัง บนเสียชื่อเลยบน
เกี่ยวกับเขายังกับลืมคน
มันต้องมีสามรูนี่ทำ
เคยเล่นตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
ที่เป็น ปนบสอง
ปีบนว่าไง
ปีบน
ตอนนี้กำลังประชันกัน ปีอยุธยา อันนี้ปีอะไรอ่ะ ปียโส ปียโส ปีอุบลสิกขามาสู้ๆค่ะสิกขามา
เอาให้เป่าลองดู
วันนี้
เป่าเป็นไหม
ปีอยุธยากับปียโสดังแล้วนะคะ แต่ว่าปีอุบลไม่ดัง
ไม่ยอมดังเลย
เดี๋ยวจะถ่ายใหม่ เอาใครหมุนเก่งๆมาอีก
หมุนเก่งๆมียาอัปเดตท่านมียาอัปเดต
ยาอัปเดต
ยาอัปเดตมาหรือเปล่าเอ่ย
เป็นไร
ข้างหลังนะ
นู่นเหรอ
นั่นน่ะคู่
หู
สองคนค่ะ
คู่หู
ตัดหมุนตัดหมุนตัดหมุนสองคน
ในขณะที่มาทำหน้าที่ช่วยแบกข้าว ท่านสมณะแสนดินก็ทำหน้าที่สื่อไปด้วยค่ะบันทึกภาพที่สวยงามเพื่อจะเอาไปสื่อสารถึงญาติพี่น้องที่ติดตามบุญนิยมทีวี นอกจากนี้ท่านก็มีแรงที่จะแบกข้าวนะคะจะเห็นว่าท่านสมณะชาวอโศกถึงแม้ว่าท่านจะฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งมื้อแต่ท่านก็มีพลังมหาศาลค่ะ หลายคนที่คิดว่าการรับประทานอาหารมังสวิรัติแล้วไม่มีแรง ในวันนี้ที่ได้เห็นภาพของท่านสมณะท่านสิกขมาศบวรราชธานีอโศกที่ท่านฉันเพียงวันละหนึ่งมื้อแต่ท่านมีพลังมหาศาลค่ะ โดยเฉพาะท่านสมณะช่วยแบกข้าวตั้งแต่บ่ายกว่าๆจนถึงเกือบ5 โมงเลยนะคะ
วันนี้บรรยากาศเกี่ยวข้าวขนข้าว ก็แดดร้อนๆเนาะ ประทับใจ ผู้ทั้งสวทั้งสไม่ว มาช่วยกันดี แล้วก็เรียกว่า อะไร สารโภคี <laughs> สารโภคีที่ร่วมแรงร่วมใจกัน
แล้วที่นักบวชมาเยอะแล้วคะคาดไหมคะว่าสมณะสิกขาจะมาเยอะค่ะ
ไม่คาดเหมือนกัน อาตมาก็ วันนี้มันพอดีวันค่าแรงคนงานออก ผู้รับเหมาก็ส่งรายการแล้วก็จะได้มาช่วยหรือเปล่าเนาะไปรีบทำแล้วก็ รีบมา ก็รู้สึกมาแล้วโอ้ประทับใจมากเลย ทั้งสมณะทั้งสิกขามาศมาช่วยกัน อบอุ่น บรรยากาศอบอุ่นมาก
โอ้ค่ะรู้สึกว่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะ เราเนี่ย คิดไม่ถึงเลยว่าการทำนาเนี่ยโอเคมันอาจจะแดดร้อนแล้วก็เหนื่อยเหงื่อตกนะคะแต่มันเป็น ความสุขที่แบบ ได้ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ เห็นข้าวเนี่ยแหละค่ะโอ้โหต้นเล็กๆที่เราดำเราหว่านไปนะคะออกรวงโอ้โหห้อยเลยอะค่ะ ต้นข้าวนี่แข็งแรงมากเราทานข้าวมา70 กว่าปีนะคะเรามาทำบ้างก็ดีค่ะ
การเกี่ยวข้าวในวันนี้ตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะจนขณะนี้เวลาบ่าย 5 โมงเย็นค่ะ
รักจริง
สาราณียธรรม 6 ธรรมอันเป็นเหตุให้รักกันระลึกถึงกัน6ประการอันได้แก่เมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมสาธารณโภคีศีลสามัญญตาและทิฏฐิสามัญญตาในวันนี้ปรากฏชัดเจนยิ่งนัก การร่วมกันแก้ปัญหาก่อนที่พายุใหญ่จะมาถึงจึงสำเร็จด้วยความงดงามด้วยพลังรักที่เหนือกว่ารักแบบโลกีค่ะ
ภัยร้ายถึงแม้เหนื่อยกายแต่ใจมั่นคง รักเพื่อเป็นผู้ รับใช้ด้วยใจซื่อตรง คือความรักแห่งเผ่าพง ยืนยงความดีคู่ฟ้า